ขอบคุณ KANEBO Thailand ที่ส่งแบรนด์ มาให้ลองนะคะ เดี๋ยวโบจะแนะนำให้ฟังว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้าง ประมาณปีที่แล้วได้แนะนำในส่วนของอล้างหน้าไปแล้วนะคะ Comfort Stretchy Wash เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวโฟมล้างหน้าที่แบบว่าไม่เอียดไม่เอียดนะ เป็นความรู้สึกที่กำลังดีมากๆ คือถ้าบอกว่าจุดพอดีของโฟมล้างหน้าคืออะไรคือ Comfort Stretchy Wash เลย อันนี้คือแนะนำให้ทุกคนไปลอง บางคนบอกว่าเออจะไปลงทุนเยอะกับล้างหน้ากับแบบแค่ Toner ทำไมแบบลงทุนกับตัวบำรุงดีกว่า จริงๆบอกเลยพออายุกำลังเข้าวัยสี่สิบ ก็ยังหรอกสามสิบปลายๆละกัน ก็มันมันรู้สึกเลยมันรู้สึกต่างทุกๆขั้นตอนทุกๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราเลือกใช้ของดีมันมีความรู้สึกอ่ะพอล้างหน้าเสร็จ ก็ใช้ Skin Refiner ตัวนี้ นะคะ Skin Refiner ใส่สำลีเช็ด เช็ดทำความสะอาดหน้ากลิ่นก็จะแบบหอมอ่อนๆตามสไตล์ KANEBO นะคะ บอกเลยว่าลายนี้หอมมาก หอมทุกตัวเลิศ ต่อมาเป็นลายที่อันนี้ถ้าใครยังไม่เคยลองขั้นสุดของ KANEBO และทุกลองขั้นสุดมาแล้วของทุกแบรนด์โบแนะนำว่าต้องลองขั้นสุดของ KANEBO ด้วยนะคะ ขั้นสุดของ KANEBO ก็คือ Line The Exceptional นะคะ Exceptional เป็นตัวแบบขั้นเทพสุดของ KANEBO เลย ซึ่งเมื่อประมาณปี ติ๊กตอกติ๊กตอก สองพันสิบแปด KANEBO มาเปิดตัว Line Exceptional นี้ที่ Cape Dara Resort นี่เองนะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยได้ลองตัว tester ทุกคนมันจึ้งมาก ขนาดผิวตอนนั้นน่ะก็คือแบบ วันสองวันน่ะรู้สึกเลยอะว่าแตกต่าง คือถ้าใครเคยลองน้ำตบใดๆ แล้วแบบรู้สึกว่ามันแบบเลิศแล้วอะดิฉันขอท้าให้คุณลองค่ะ ตัว The Lotion ของ KANEBO Exceptional คือมันดีแบบ ไม่ไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงอะแต่ว่ามันต้องลองเองแล้วสักประมาณวันสองวันคือเห็นผลเลย รู้สึกว่าผิวแบบชุ่มชื่น แล้วก็แบบ มันเนียน มันละเอียด มันดูสุขภาพดีนะคะ ก็ กลิ่นเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบ อันนี้คือ the lotion อันนี้คือ the emulsion กลิ่นดี texture ดี ใช้แล้วผิวดี ส่วนอันนี้ต่อมาคือ emulsion นะคะเท่าไหร่ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ วันนี้เดี๋ยวช่วงนี้ถ้าใครเจอโบแล้วลองดูผิวจะบอกเลยว่าแตกต่างแน่นอนนะคะ โบบอกเลยว่า นอกจากทำ Ulthera ที่เราควรทำกันทุกๆปีนะคะ เพื่อเป็นการแบบเหมือนให้ในชั้นผิวชั้น S M A S ก็คือชั้นที่ลึกๆของเราเนี่ย มันมีใยผิวเยอะๆเยอะๆเยอะๆอยู่นะคะ ก็ยิ่งเยอะก็คือยิ่งดีใช่ไหมคะ ยิ่งแบบอ่อนเยาว์ ก็การทำ Ulthera เนี่ยมันก็จะลงไปถึงระดับชั้น S M A S แล้วก็มันก็จะได้เรื่องของการยกกระชับ ได้เรื่องของแบบเวลาทำแล้วก็จะมีแบบ กรอบหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำถ้าแบบเรากำลังแบบสามสิบปลายๆเข้าสี่สิบอย่างเงี้ยก็ maintain ไว้ก่อนดีกว่านะคะ พูดถึง skincare หน่อยก็ในช่วงอายุสามสิบกว่าเป็นต้นมาคือจะบอกว่ามันเจอหลายอย่างตัวเอง คือเราเจอทั้งแดด เจอทั้งมลภาวะ เจอความเครียด แล้วทุกวันนี้คือแบบเหมือน young executive เยอะขึ้น แล้วก็อายุแบบเป็น young executive ตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะ ดังนั้นความเครียดเนี่ยเจอเยอะอยู่แล้ว นอนดึกนะคะ เอ่อโบคิดว่าสิ่งหนึ่งที่มันมีผลมากๆก็คือมันทำให้เราแก่เร็วขึ้นนะคะ แล้วโบรู้สึกว่าการลงทุนกับ skincare เนี่ยคือสิ่งที่ทุกคนควรทำอ่ะ คือบอกเลยว่าเมื่อก่อนอ่ะก็ไม่ค่อยกล้าลงทุนกับ skincare เมื่อก่อนหมายถึงตอนเด็กๆกันนะ รู้สึกว่าแบบอืมก็มันจะไปต่างอะไรมากก็แค่ทำให้ผิวชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบอายุสามสิบกว่าๆมาแล้วลองใช้ skincare ดีๆในทุกขั้นตอน ล้างหน้าเช็ดหน้า เซรั่ม บำรุง มอยส์เจอไรเซอร์นะคะ แล้วก็มีการเวียน skincare เกิดขึ้นคืออ่ะ season ไหนเราเริ่มรู้แล้วว่าช่วงนี้อากาศร้อนผิวเราเป็นยังไง เรารู้จักตัวเองดีขึ้น ช่วงอากาศหนาวผิวเราเป็นยังไง แล้วก็ลองใช้ skincare ตามแบบ season แล้วก็ตามสภาพผิวของเราเนี่ย บอกเลยว่าทุกคนมันแตกต่างต้องลองเองนะคะ skincare ว่าชอบแบรนด์อย่างถ้าเป็นของเอเชียอย่างเงี้ยค่ะ ซูวาซู KANEBO Caudalie ก็ชอบ Caudalie นี่คือของฝรั่งเศส ก็ดีมาก คือชอบชอบ texture ทั้งสามอันเนี้ยจะมี texture ที่ไม่หนาเกินไป แต่ซูวาซูสำหรับโบมันจะหนาหน่อยนะคะในช่วงหน้าหนาวเนี่ยโบจะใช้อันนั้น แต่ว่าถ้าในช่วงหน้าร้อนหรือว่าฤดูอื่นนะคะ โบก็จะใช้ตัวที่มันแบบบางลงมาหน่อย เพราะว่าโบค่อนข้างผิวมันง่าย แล้วก็อีกอย่างโบโดนแดดเยอะนะคะ ช่วงล่าสุดเนี่ยตอนนี้เลยอ่ะโบรู้สึกว่ามีความระคายเคืองตรงแถวแถวโหนกแก้ม เพราะว่ามันน่าจะเป็นจุดที่แบบเราเราโดนแดด เวลาเราโดนแดดเนาะ โดนหน้าผากอะไรที่มันนูนออกมา หน้าผากโหนกแก้ม แล้วก็รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราทาเยอะๆ whitening whitening อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้มันยิ่งแบบเหมือนบางกว่าเดิม ก็เลยคิดว่าสิ่งที่ต้อง skincare เป็นสิ่งที่ต้องแบบ rotate อะ เราจะไม่ใช้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนานเกินไปในความรู้สึกโบนะ รวมถึงแชมพู ก็จะไม่ใช้อันอย่างใดอย่างหนึ่งนานเกินไป ก็จะแบบ rotate ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเงี้ยอันที่เข้ากับโบอะก็คือแน่ๆเลย KANEBO ไม่ว่าจะลองกี่ตัวลองกี่รุ่นอันไหนก็คือแบบดีผิวดี แล้วก็เป็นอันที่แบบเรียกว่ากันตายอะถ้าแบบเหมือนเราผิวเราแบบจะเยินหรือจะอะไรมาเราคือใช้ใช้ KANEBO คือรอดนะคะ ก็คิดเขาน่าจะคิดมาแล้วแหละสำหรับผิวคนเอเชีย ก็ต้องขอบคุณในส่วนของพี่อ้อยและ KANEBO Thailand ด้วยนะคะ ที่ส่ง product มาให้โบลองอีกครั้งหนึ่ง มีอะไรอัปเดตแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำใหม่นะคะ ทุกคน
ต้องเปลี่ยนผ้าปูไหมคะ ต้องเปลี่ยนผ้าปูไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
ต้องเปลี่ยนผ้าปูไหมคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ ไม่เปลี่ยนผ้าปู
เลอค่าป่ะ คือใช้หมดแล้วจะกล้าทิ้งได้อย่างไรอะ เอาไปทำยังไงต่อดีคะ ใครมีไอเดียช่วยแนะนำหน่อย